สี สี สุมังคลานาคีสวัติยานโยด อันตรายหายโหดหายสวงเขตขัดขวงหายสุนี สังคติวินาศบริษัทนี้ไกล พุทธาไปคมแผ่ละเตชะพุงมานทำบันดาลพันทีบ ขอให้หีบหายนี้ สังคติพุงหายเตชะญายพุงเข็นยาให้เป็นยัง จากสิ่งถูกหายยิ่งเทียมต้นใจกังวลเดือดร้อน สาพครอันใด อาชาในวันนี้ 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 สาธุสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สารพัดเสนียดจันไรวินาศสันตุวินาศสันตุวินาศสันตุ สี สี สิทธิภาพรบวรวิเศษอติเรกเตโช ถึกหน่วยสื่อว่าอุตตมราศีถือว่าเป็นวันดี สุดขนาดอินทบาทพร้อมตรียางทั้งนาวางขาดคู่ลงมาอยู่ เหตุสันร้อนและสันร้อนอาทิตย์จรจันเลิกอังคารถึก มหาชัย พุธประหัสไปเป็นโยกสุกเสาถือกมุตตโชคพร้อมลัคนา อันนี้ตามตำราเพิ่นว่าได้เลิกถือกหน่วยซื้อว่าอุตตมราศี ถือว่าเป็นวันดีวันขับผีเคาะหายวันยับยายเคาะนี้ พระธรรมปาแผ่มือนี้ถือแก่เสนียดจันไรมือพระมาลัยลงมาโปรด มือละโทษและความหลงมือพระองค์ทรงเสด็จลงมาทางลุ่มซอยให้ซุ่มทางซุ่มแสงฤทธิ์ที่แห้งแก่กา ไปเบิ่งหน้าพระยามารอดสงสารบ่ได้พระเพิ่นจึงให้พระคาถาวา อมพระเพิงอมพระพายอมพระนารายณ์ผู้มีเดชพระยาเวสสุวรรณมารวมกันพ่อโมให้มาอยู่สู่สม พระบรมโลกธาตุมีเงาอาจบังตัวขาผีขาพายผีคอขาด ขาผีโตฉลาดให้ใต้จุ่มและใต้กองแขนขาทั้งสอง ให้คงที่อย่าได้หนี ให้ขึ้นมาพระราชาจอมอาจผู้อำนาจเทวันมารวมกันเสกเป่า ให้โลกเก่าหายหนีให้ทันดีคือเก่าให้กลับมาเตาแข็งแรงให้มีแห้งหายดีมาเถิดบุญของท่านได้ก็เกิดขึ้นมา ท่านยุกยาให้ถือจังหาเลิกวันดี ป่วยเป็นปีเป็นเดือนให้หายขาดทั้งพยาธิให้หายหนี สองพันปียาสิใดมาพาให้คนสาวาท่านนั้นแข็งแรงให้มีแห้งดังพระญาสร้างให้ท่านเดินยางได้ไกลให้ขวัญมาไวไวคล่องแคล่ว เมิดเข็นแล้วขออายหนีอันตรายอย่ามาอยู่น้ำกาย จงหายสามือนี้วันนี้ขวัญไปอยู่ทางไกลก็ให้กลับมา ขวัญของท่านไปเทศนาก็ให้กับเต้าญาติธรรมถามข่าวจังได้มาเอิญเอาขวัญตามขบวนโบราณว่าไหวพันว่าโอนอคำว่าขวัญขวัญนี้มีความหมายเหลือขนาดธรรมชาติได้แต่งสร้างให้มีได้คู่สู่คนชีวิตเฮาแต่เริ่มต้นมีกระหม่อมจอมหัว ผมรวมตัวเป็นเกี่ยวขอดก้นหอยเป็นวงอ้อมเกิดเป็นจอมหัวเจ้าขวัญของเฮาคอยจี้จนบ่มีโตบ่มีตนแต่ว่าคนทุกชั้นได้หันหน้าไปพึ่งขวัญคำปารบมอบมวลขวัญหนักแม่นนำมาทำขวัญสีดำแดงเขียวแม่นบ่มีผู้ใดหู ยามเสียใจก็ห้องไห้ยามดีใจได้หัวลอ งานเอิ่นเอาขวัญหลวงพ่อพระอาจารย์สมิงเจ็บป่วยไข้นิ้วไตหายได้ผ่าตัดหมอเพิ่นได้เล็งหลัดตัดเอาส่วนนอกของเสียบ่ให้เป็นไพลามเกิดโรคาน้ำลาง จนขึ้นวันได้ผ่านพ้นกลับขึ้นสู่ปกติญาติธรรมทั้งหลายมารับขวัญพระคุณเจ้าจนได้ขึ้นมาเข้ารายการใดคือเก่าทุ่งแสงธรรมยังบ่เศร้าฟังย้ำเศร้าได้ซองใจ ญาติคุ้มเหนือและคุ้มใต้โทษทางไล่มาถามข่าวใจคิดอ้าวอยู่บ่แล้วหลับขวัญแก้วให้อย่างดี พานบายสีมีเจ็ดสันมากยาพันนอลายหลากมากไปด้วยพี่น้องละมาหุ่มเฮลาย จังได้ถือเป็นวันเลิกหมายมงคลญาติพี่น้องหลายตำบลมานั่งล้อมประธานสงฆ์พันได้พร้อมจุดเทียนชัยฝ่ายผูกแขนไว้เหลืออาจ มีทั้งเทียนเล่มบาทและเทียนทองใส่ห้องห้องจัดแจ้งไว้ประทีปไตบูชาธรรม บูชาสงฆ์องค์ข้าเจ้าสามหน่วยแก้วจัดแต่งไว้แล้วได้เอิ้นเอาขวัญมา ขอให้ขวัญของพระท่านทั้งสามนี้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย สามสิบสองขวัญก็คอยแลนมาเต้าเก้าสิบสองขวัญก็คอยแลนมาโฮม ให้มาฉโลมอยู่น้ำเนื้อให้มาเหืออยู่น้ำคิงขวัญเจ้าหูตัวแล้วก็ให้มาทางคนทองให้กลับมาปองคนเที่ยวอย่าได้เลี้ยวไปทางอื่นนอนหลับตื่นก็ให้กลับมาวัดบ้านสมบูรณ์ญาติพี่น้องพันใดมาคำมาคุ้นมือนี้วันนี้ ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย โรคภัยหายดีแล้วก็ขอให้ท่านสดใสอยู่ดีมีแห้งสุขภาพให้แข็งแรงอยู่ทุกเมื่อบุญก็เกลือและคือแก้วหน่วยมานี บุญกุศลมีเทศสอนธรรมมามากยาสิได้ทุกยากเจ็บป่วยอันใด ให้ญาติธรรมได้อาศัยพึงคำสอนท่านขวัญของท่านละมาพันไว้เปล่า หนาวฝนฟ้าห้ำห้อง ก็ขอให้ขวัญนั้นขึ้นมาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเด้อขวัญเด้
มาเด้อขวัญเอ้ย ของพ่อศิลป์หลวงพ่อไส้
อ ขวัญมาพันพังเผาหนาวฝนตกฟ้าห้องหำคิดน้ำอยู่บ่แล้วขวัญแก้วให้ตาวขึ้นขวัญเจ้าขึ้นมาหอดแล้วสัพพะเคราะห์ก็ให้หายสาปะภัยก็ให้ห่างให้พบพ่อแต่แสงสว่างดุจดังแสงเทียนย้อนได้ทำความเพียรและความดีมาแล้วประวัติบ่เคยดังแป้วเลิศแล้วทุกประการยามเวลาทำงานบ่เคยยานบ่เคยย้อนย้อนได้ทำดีมาก่อนคนก็ย่องสรรเสริญขอให้ท่านจำเริญด้วยสุขกายใจแท้ อย่าได้เท่าได้แก่ให้ผิวพรรณสดใสแม่นสิไปทั้งใดคนได้กราบไหว้ มือนี้จังได้จะแต่งบายสีหับเอาคุณความดีมาห่มและมาเต่า เก้าสิเว้ากับสิบสิเว้าก็ให้ขึ้นมาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเด้อขวัญเอ้
มาเด้อขวัญเอ้ย หลวงพ่อสิงห์หลวงพ่อไส้อยู่ป่าใดก็ให้มาซะ
ย โลกหายกะไอหนีป่าไปรักษาออกมาแล้วโลกพันแผ่วหนีป่า
เศร้าไข่เศร้าตาย
หมอเยียวยาให้หายจากโลกนับว่าท่านมีโชคเป็นอานันต์หายฉับพลันบ่ป่วยไข้หมอปันไดซอยหายดี อันโลคีบ่ให้มีมาไกล เหมาะ พวกพี่น้องจังได้มาคุณเอาขวัญขวัญท่านไปเฝ้าอยู่โรงหมอขวัญไปล่อตรวจโรคขวัญถูกโศกอยู่โรงบ้านขวัญของท่านไปลำคาญนอนวันสั้นเขา ก็ให้กับเต่าขึ้นมาวัดว่ากลับมาเทศนาเข้ารายการย่ำเศร้า ตราบต่อเท่าเที่ยราคาจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันนะสุขะภระก็ข้าเทิน
สาธุ
ขอให้ขวัญพระคุณเจ้านั้นมาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเด้อขวัญเด้
มาเด้อขวัญเอ้ยเอามาเด้อบัดนี้เลยอย่าไปเด้อ
อ
เศร้ามรณะโลเก
สาธุสีโลเมพุทธเทวันจานเวนวาเตพระ
โอ้ก็อยู่พอสองพันปีไปเถอะ
พระมเทวตาอัฏฐเยนรากันเจวาสัพพกัมมาปสิทธิเม สมุหติสมุหตาสมุการุญญตนยคัจฉตามุมหิเอกาเสนติสมุหติสมุหโตอรหังพุทโธ นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ